แม่น อันมีหมากกูดอยู่บ่ฮู้ผู้ใดมี
ไม่มีค่ะนี่จะมะนาว
อยากได้หมากมัน มะกรูดนะ มันมันสองโลหรอบ่แม่ โอ้ยสองโล จ้า
มันบอกว่าตื่นแล้วเอาโลดมาบ่ท่านเขา
อืม โอ้ยมือไม่สิ สบายว่าว่ามีน้ำแล้วก็เอาโลดได้
เออ
แม่พรเพิ่นเก็บมังนาว
เออเพิ่นขายมังนาวได้เพิ่น
พ่วงพิจิตร
สะพ่อออกมาอยู่ทงเนาะยายสวัสดิ์สะเบยเนาะ
อืมมันสบาย
อืมเอาสองโลที่แม่
มังนาวพ่วงพิจิตร
อันนี้นะบ่ คักนะฮะ พวกนั้นจะบ่ปลูกไปผูอีพ่อผู้ พวกซักจะบ่ละพอนะ
อืม
ช่วงนี้นั่งบอ่อนแล้วค่ะ
ว่า
ออกดอกทั้งปีออกหมากทั้งปี ตอนไปซื้อมา
มันบ่ขายที่หน้ามันน่ะ
สิบต้น สิบต้น
ของมันจักไรนี่
มาคัดแล้ว มีอยู่หนึ่งต้นที่เป็นแป้นพ่วงพิจิตร แต่ก่อนปลูกเต็มไปหมดเลยพูนครับ แต่มันบ่เป็นเอาครับ
ฮะ มันปลูกไว้เมื่อไหร่บ่
นี่แป้นพ่วงพิจิตรครับ
อย่าไปติดของยายได้ยายสิตี มันลี่อยู่ มันลี่อยู่วางนี่ล่ะ
ลูกหลาเอ้ย
โอ้ยว่าแม่หลานหลานจะอันอันนั้นบ่อีแม่
โอ้ยปิดคอโป้มือนี่แหละอีเธอเอ้ย
ตีแม่ยายตีแม่
สายเลี้ยงค่ะ
ตีแม่ตีแม่ ตีแม่ยายตีเลยตีคนดื้อเลย
ของใครแม่ชื่ออะไรคะ ฮะ ชื่อมาม่าชื่ออะไรมาม่าล่ะ
โอ้ยซื้อมามา
ชื่อเพียรพร แม่อยู่ไหน แม่ทำงานอยู่อำเภอบ้านแพงเหรอ โอ้แม่ทำงานอยู่บ้านแพง แม่ก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลเจ้าเทือไม่จะติดต่อไป ชื่ออีหลีคนชื่อนามสกุลเนี่ย
เป็นพร
เพียรพรนามสกุลนี่
วงคำสาโอ้ยเอกจักแก้วลืม
อืม ทั้งสองหนูบ่เคย
แม่น
อ่าถูกไปหาหรือป้าป้าหรือเปล่า ได้ โอ้โห ได้ขนมเยอะแยะเลย
โอ้ยตายมึงลูก
โอ้ยมีแบ่งกันกิน
เออนี่อะไรมันโหลดมาแล้วเออ มีจากคนใหญ่เลย
ซื้อมะนาวมาจากสวนต้นไม้สิบต้น
เราก็มั่วนะ
พอมาปลูกแล้ว
โอ้ยปวดตีมือเอาเลย
คัดแล้วมันก็มีอยู่
เออแล้วจะไปเอาอีกไรบาทนี่
กิ่งเดียวแค่นี้ที่เป็นแป้นพวงพิจิตร
มาน้อยๆเพิ่นก็เอามาหายายได้
ออกลูกทั้งปีครับ
โอ้ยสบายเรามาอยู่ที่เนาะ
จ้า
ลงเลยช่วงจ้ะ
อาจารย์
เดี๋ยวสบายเนาะ
แล้วปีนี้เพิ่นก็ซื้อมะม่วง
สบายแม่
มะม่วงแก้วขมิ้นครับ
นั่น เจ้าหรือว่าหน้ากับว่าเห็นว่าแม่
ซื้อมาต้นนี่สองร้อยแปดสิบบาท
หมดกับไม่เรื่อง หน้าก็ไม่เกี่ยว
เพิ่งปลูกเมื่อตอนปีใหม่ครับ
ใช้เกียวจ้ะ
ใครรับเบิร์ดที่ไปหาปลาไม่ถูก
ปลูกตอนปีใหม่
เข้าหรืออยู่
เพิ่นซื้อมามีอยู่สามต้นครับ
อยู่กับซื้อมาแล้วก็